จู นี่มันหมายความว่ายังไง ทำไมคุณยังไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้ผมสักที คุณรีบๆเซ็นซะ ต่อจากนี้เราสองคนจะได้ไม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
ในฐานะคุณเป็นพ่อของลูก ฉันอยากให้คุณคิดทบทวนใหม่อีกรอบ การตัดสินใจในครั้งนี้ มันไม่ใช่มีผลเพียงแค่คุณคนเดียว แต่มันมีผลต่อลูกและพ่อแม่ของเรา
นี่คุณจะยื้อไปเพื่ออะไร ในเมื่อเราสองคนก็ไม่ได้รักกันแล้วอ่ะ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรานะจู
นี่คุณจะยอมสละทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ใช่ ที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี คุณเป็นคนให้ผม แต่ถ้าคุณอยากได้มันคืน ผมยินดีที่จะคืนให้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะถึงยังไง ผมก็เคยจนมาก่อน ผมไม่กลัวหรอก การที่ผมต้องกลับไปจนอีกครั้งหนึ่ง เพราะอุดมการณ์ของผมก็คือการได้เป็นคนรวย ถึงยังไง ผมก็จะกลับมารวยอีกครั้งหนึ่ง คุณลองคิดทบทวนดูดีๆนะ ฮัลโหล จ้า พี่กำลังไป
ถ้าฉันยังตามง้อคุณ ฉันก็เป็นผู้หญิงที่โง่ที่สุดเหมือนกัน
อ้าวที่รัก นี่หนูยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เออพี่ เรื่องพี่กับเมียพี่อะไปถึงไหนแล้วเหรอ
เรื่องนั้นเองเหรอ หนูไม่ต้องห่วงนะ พี่คุยกับภรรยาพี่แล้ว ยังไงเราต้องหย่ากัน แต่ว่าพี่คิดว่าพี่จะลาออกจากบริษัทเก่า แล้วหางานใหม่ทำ หรือไม่ก็เปิดบริษัทเล็กๆ เป็นของตัวเอง หนูคิดว่ายังไง
ถ้าหนูบอกว่าหนูคบกับพี่ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินทอง มันก็คงจะดูเฟกเกินไป ที่หนูคบกับพี่ เรื่องเงินก็มีส่วนนะ เอาจริงป่ะก็มีคนรวยๆมาจีบหนูตั้งเยอะ แต่ที่หนูเลือกพี่ ก็เพราะว่าหนูเห็นพี่เป็นคนมีความสามารถ หนูขอถามพี่คำนึงสิ ถ้าพี่ไม่เหลืออะไรแล้ว เราจะใช้ชีวิตกันต่อยังไง รายได้หนูแต่ละเดือนก็ไม่พอใช้จ่ายหรอกนะ
ขอบใจนะ ที่เข้าใจพี่อ่ะ เดี๋ยวพี่จะกลับไปคุยเรื่องทรัพย์สินกับเมียพี่ใหม่นะ
งั้นหนูขอไปด้วยได้ไหมคะ
ไปสิ อ้าว นี่คุณอยู่บ้านเหรอ ผมแค่จะมาเก็บของน่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่เรายังไม่ได้เซ็นใบหย่า คุณก็พาผู้หญิงคนนี้เข้าบ้านแล้วเหรอ มันไม่เร็วไปเหรอ
จะเซ็นหรือไม่เซ็น มันก็ไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วป่ะ เพราะว่าตอนนี้ เธอกับเขาไม่ได้มีความหมายอะไรกันอีกต่อไปแล้ว รีบเซ็นซะเถอะ ฉันและเขาจะได้รักกันอย่างถูกต้อง
เด็กเมื่อวันซืนอย่างเธอจะไปเข้าใจอะไร ลูกเธอก็ยังไม่เคยมี ยังมีหน้ามาพูดถึงชีวิตคู่อีก
งั้นวันหลังค่อยมาใหม่แล้วกัน
เดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้ว เคลียร์กันตรงนี้เลยดีกว่า เมื่อไหร่เธอจะเซ็นใบหย่าสักที แล้วเรื่องทรัพย์สินน่ะ จะแบ่งยังไงเหรอ
อ๋อ ที่แท้เธอก็สนใจแค่เรื่องเงินงั้นเหรอ
พอเถอะ ผมได้คุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขายอมเซ็นใบหย่าให้ผมอะทรัพย์สินทั้งหมด ผมจะไม่เอาอะไรไปทั้งนั้น ผมจะยกให้ลูกกับเมียผมทั้งหมด
นี่พี่พูดบ้าอะไรอ่ะ พี่โง่หรือเปล่า ถ้าพี่ไม่มีเงิน ฉันจะอยู่กับพี่ทำไม
นี่เหรอ ที่คุณเรียกว่าความรัก ถ้าคุณยืนยันที่จะเซ็นใบหย่าจริงๆ ฉันจะให้โอกาสคุณทบทวนเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าลูกๆมา คุณจะพูดกับพวกเขาว่าไง ไหนจะพ่อแม่ของเราอีก คุณจะพูดกับพวกท่านว่าไง ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่เหลือความรักให้กันแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคู่ก็คือความรับผิดชอบ ไม่ว่าในฐานะสามี หรือในฐานะพ่อของลูกก็ตาม คุณก็คิดเอาเองแล้วกัน ว่าคุณมีสิทธิ์ทำแบบนี้หรือเปล่า
กลับไปก่อนนะ
นี่พี่ไล่หนูเหรอ พี่เลือกอีแก่นี่เหรอ
บอกให้ไปไง
ได้
ดู พี่ขอโทษนะ
ที่ฉันไม่ยอมหย่ากับผู้ชายเห็นแก่ตัวอย่างคุณ ฉันจะบอกให้คุณเลยนะ ฉันไม่ได้อยู่เพราะความรัก เพราะความรักของฉันมันได้ตายไปตั้งแต่ที่ฉันรู้ว่าคุณนอกใจฉันแล้ว ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่เพื่อลูกเท่านั้น ฉันหวังว่าคุณจะทำหน้าที่พ่อที่ดีนะ ส่วนฉันจะทำหน้าที่แม่ที่ดีที่สุด